เรามาตามดาวกันอีกแล้วครับ ตามดาวตามจักรราศี ของโหรไทยบ้างครับ ลองดูเป็นยังไงผมมองมองแล้วดาวอังคารนั้นยังโดดเด่นมาก
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
สวัสดีครับ เรามาตามดาวกันอีกแล้วครับ ตามดาวตามจักรราศี ของโหรไทยบ้างครับ ลองดูเป็นยังไงผมมองมองแล้วดาวอังคารนั้นยังโดดเด่นมาก ดาวอังคารคือดาวทหารคือตัวเลขสามครับ นั้นค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นอย่างยิ่ง แล้วเจอตอนเช้าดาวพระศุกร์ก็สว่าง พระศุกร์คือดาวเลขหก แต่ศุกร์เจอพุธไม่ใช่ธรรมดา พุธศุกร์ ยิ่งดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสาร ผมให้เลขเด่นเป็นสาม ส่วนเลขรองมีหกกับสี่ ติดตามกันดูนะครับ ใครโชคดีก็บอกผมบ้างนะครับ มีความสุขครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ